เอาฟังนะพวกเราสี่คนเต้นแย่มากเอาที่แบบเจ๋งๆไปเลยนะ
ได้จัดมาเลย
ไอ้หนูมาเต้น เอาให้เหมือนนะ เอา
คำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมารักที่ให้ฉันทรมานเลิกรากันฉันก็ทำได้เพียงยอมรับ
คำจำกัดความที่ว่า หนุ่มเกาหลีกับสังกะสีคู่ใจ
เฮ้ยมาเหรอ
ไหน คนที่มัน
ไอ้ที่ดังดังดัง
โซ่อะที่ใส่โซ่อะโซ่
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลขหนึ่งครับ
ใช่ใช่
โอ้โหเดี๋ยว โอ้โหนี่เสียงกรี๊ดทำไมดังขนาดนี้ทุกคนยืนต้อนรับกันเลยทีเดียวดูตื่นเต้นกันมากคุณท็อปคุณอาร์ตี้นี่คือปรัศนีหมายเลขหนึ่งของคุณเห็นหน้าเขาคนนี้ครั้งแรกคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบแปดค่ะ
ยี่สิบแปดปีคำตอบแรกของคุณครับ มาที่สายสืบคุณแจ็คเห็นตอนแรกคุณแบบลุกขึ้นมาเลยบอกโอ้โหคนนี้
แฟนคลับเลยครับผมเป็นแฟนคลับเขาเลยฮะดูเขาใน TikTok เนี่ยเกือบทุกคลิปเลย
เออ
คือชอบในการเต้นของเขาแล้วก็ในความน่ารักของเขานะครับมองว่าน่าจะไม่ถึงเลขสามขอเป็นสักประมาณ ยี่สิบหกแล้วกัน
เมื่อเมื่อคืนเพิ่งดูคลิปเข้ามาครับ
นี่
บอกอายุในไลฟ์ด้วย
เฮ้ย
ว่าลงมาแล้วกันยี่สิบห้าครับ
อ่าหมอฤทธิ์บอกยี่สิบห้าคุณเอกกี้ล่ะครับ
เอาเป็นว่าพี่ใช้เซนส์ ต่อยี่สิบเจ็ด
แต่ว่าเอาจริงๆนะแอร์ว่าเขา อายุน้อยกว่านั้นอายุน้อยกว่าทุกคนที่พูดมา
รู้สึกเหมือนกัน
ขอทายเป็นยี่สิบสามค่ะ
เฮ้ย
คุณมีตัวช่วยห้าตัวช่วยนะครับคือเพลงคนดัง close up ความทรงจำและก็เหตุการณ์จะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัศนี หมายเลขหนึ่งไหมครับ
เพลงค่ะ
เลือกใช้ตัวช่วยเพลงเอาละเรามาฟังเพลงนี้กันเลยครับเพลงหัวใจมักง่ายของคุณแช่มแช่มรำถูกเผยแพร่ออกมาในปีเดียวกันกับที่ปรัศนีท่านนี้เกิดครับ เอาล่ะสิบห้าวินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่ยี่สิบแปดปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
เหมือนเขาน่าจะเด็กกว่านี้เหมือนเขาน่าจะเด็กกว่านี้หน่อยน่าจะเด็กกว่านี้นิดนึง
สิบห้าวิถ้าจะเปลี่ยนต้องกดนะครับ
เปลี่ยนก็ได้ตัว
จะเปลี่ยนจากยี่สิบแปดปีเป็น
ยี่สิบห้าค่ะ
เปลี่ยนจากยี่สิบแปดปีเป็นยี่สิบห้าปีนะครับ ปรัศนีหมายเลขหนึ่งครับคุณอายุยี่สิบห้าปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ก็ ชื่อแก้วครับ
คุณแก้ว
ใช่ครับ
คุณแก้วอายุเท่าไหร่
อายุยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองปี
เด็กน้อย
คุณแอร์ถือว่าใกล้เคียงคุณแก้วจริงๆคุณทำอาชีพอะไรอ่ะ
ทาสีครับ
ทาสี
ใช่ครับ
ทำงานก่อสร้างทาสีอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม
โอ้โหแล้วแล้วทำไมคุณแต่งตัวแบบเนี้ย
ชอบแต่งสไตล์เกาหลีอย่างเงี้ยครับ
ชอบแต่งสไตล์เกาหลี
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวนะฮะผมฟังสำเนียงคุณขอโทษทีคุณเป็นคนเชื้อชาติไทยเปล่า
อะไรครับ
เป็นคนเอ่อไทยไหม
เป็น คนกัมพูชาครับ
อ๋อคุณเป็นคนกัมพูชา
ใช่ครับ
แล้วมาอยู่เมืองไทยนานแค่ไหนแล้ว
ก็ ย้ายมาเมืองไทย ครั้งแรก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบ
ครับ
อุ้ยนั่นคุณยังเด็กๆอยู่เลยที่
ครับ
แล้วเราแบบเป็นที่รู้จักจากคลิปอะไรฮะ
คลิปเอ่อ เพลงของเวียดนามครับพี่
อ่า
ใช่ครับ
เพลงของเวียดนาม
ครับผม
ชื่อเพลง
ไม่รู้ครับ
ชื่อเพลงไม่รู้ เป็นเพลงจากเวียดนาม
ใช่ครับ
มันมีชื่อแหละแต่เราไม่รู้มันเรียกชื่อว่าอะไร
Twerking like Miley.
นี่ cover มาหลากหลายมากเลย วันนี้แก้วอยู่ตรงนี้โชว์สดๆหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อ่าได้ไหม
ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่อยากให้ฉันทรมานเลิกรากันฉันก็ทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน มันนานแค่ไหนที่ตัวฉันไม่มีเธอยืนข้างกันในที่เคยวาดฝันในวันนี้ยังคงรักและยังคิดถึงกันอยู่ไหมต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปกับฝน
อ๋อ เนี่ยเห็นไหม original ก็แบบไม่ต้องเยอะแต่แบบเท่ๆ
เน้น feeling
เอาเดี๋ยวแล้วพวกคุณทำไมไปเจาะอะไรมาตอนไหนเนี่ยฮะ
แฟนคลับแฟนคลับ
ตอนระหว่างเอาสังกะสีมาเมื่อกี้ให้คนเจาะ
อ๋อเจาะเลยเหรอ
ใช่ไอ้พวกเราเจาะเนี่ยมันยังโอเคอันนี้เจาะแล้วปากห้อยเลย
ควบคุมน้ำลายไม่ได้อะแม่
เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่เอง
อ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแก้วขยับมาด้านนี้หน่อยมามามายืนตรงนี้มายืนตรงนี้อ่ะไหนไหนดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูคู่แรกก่อน
ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่อยากให้ฉันทรมานเลิกรากั ฉันก็ทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน นี่มันนานแค่ไหนที่ตัวฉันไม่มีเธอยืนข้างกันในที่แค่วาดฝันในวันนี้ยังคงรักและยังคิดถึงกันอยู่ไหม ต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปกับฝน
เฮ้ย ผลแจ็ค
ขยับขยับเลยก็ไม่รู้อ้าว
มีนะ
ได้เรื่องจริงใครจะเต้นได้ดีกว่านี้
ฟัง
อะไรไม่ได้เรื่อง
เอา เอาแบบ
เอาแบบอะไร
เอาฟังนะพวกเราสี่คนเต้นแย่มากเอาที่แบบเจ๋งๆไปเลยนะ
ได้จัดมาเลย
ไอ้หนูมาเต้น
เอาให้เหมือนนะ
เอา ทีเดียวนะเอาให้เหมือนนะ
หนูหนูเน้นเอวบอลเอวบอลมิเซกจ้ะ
ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่อยากให้ฉันทรมานเลิกรากันฉันก็ทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน นี่มันนานแค่ไหนที่ตัวฉันไม่มีเธอยืนข้างกันในที่แค่วาดฝันในวันนี้ยังคงรักและยังคิดถึงกันอยู่ไหม ต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปกับฝน
คุณ คุณรู้สึกว่ารายการนี้คุณได้ปลดปล่อยใช่ไหม
อารมณ์แบบ
ได้ทำความฝันตอนเด็กๆที่เวลาเห็น ยู เอช ที เขาออกมาเต้นเขาทำอย่างนี้
ได้อย่างนี้
อ๋
อเหรอ
เออ
แต่พี่เจาะอย่างนี้ก็เท่เหมือนกัน
โอเคไหม แต่รู้สึกคุณแก้วเชิญนี้คุณแก้วเชิญ
แก้วมาแก้วมาเดี๋ยวเหงา อุ้ย แต่แก้วเต้นเท่สุดเลย
เออนี่ต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์มากเลยอ้าวแล้วถ้าวันนี้คนเขาดูอยู่อยากจะติดต่อไปมีผลงานแสดงติดต่อได้ที่
ติดต่อได้ใน Facebook แล้วก็ ใน TikTok ได้ครับ
ชื่อ
ชื่อ TikTok ชื่อสตาร์ทครับห้าห้าแล้วก็ Facebook ชื่อดาดาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้ดาดา
นะครับผมก็ติดตามเขาได้เนาะใน TikTok นะครับ
งั้นเดี๋ยววันนี้ลาไปด้วยท่าเต้นสักนิดนึงดีกว่าไหมเต้นเต้นพร้อมๆกันมามาคุณแก้วอยู่ข้างหน้า music มา
ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่อยากให้ฉันทรมานเลิกรากันฉันก็ทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไป
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.